เดือยนี่ยาวมากนะครับเดือย สวัสดีนะครับก็วันนี้ผม นอนป่าเนาะคืนนี้เป็นคืนที่2นะ ก็จากเมื่อเช้านะผมก็ลงมาจากข้างบนนู้นนะครับ มาถึงตรงนี้ ไอ้ตรงนี้จะมีผลไม้ชนิดหนึ่งนะ ที่ เก้งเนี่ยชอบเข้ากินนะครับเดี๋ยวจะไปดูว่า มันมีหรือเปล่าเนาะว่ามัน ตกหรือเปล่านะครับปีนี้ ครับเมื่อคืนผมก็นอนที่นี่นะครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไป ต่อนกกระทาดงนะครับแล้วก็ ว่าจะมีไก่หรือเปล่าเนาะจะไป ออกไปข้างนอกนะครับที่เป็นพื้นที่โล่งนะจะมีไก่ขันที่ไหนบ้างนะครับ โอ้ยโคตรเหนื่อยเลย หอบเลย อันนี้ผมกดไก่ไปทีหนึ่งนะ เมื่อเช้านะผมอยู่ข้างบนนู้นนะ ผมได้ยินมันขันอยู่ข้างล่างนู่น ผมก็วิ่งไปข้างล่างนู่นนะ เอ๊ะอยู่ข้างล่างมันเงียบไป มันก็มาขันตรงนี้นะ นี่มันบินมาเกาะตรง ต้นไม้เนี่ย ผมวิ่งจากข้างล่างมาอยู่โน่นนะ ผมก็มองเห็นนะ ผมรอจังหวะนะครับมันบินลงดินเนาะ ผมก็วิ่งมานี่ ผมมาอยู่ตรงนี้ดักนะครับ มันก็ขึ้นข้างล่างมา ผมอยู่ตรงนี้ยิงไปนู่น ไปเรียบร้อยแล้ว โน่นนะ ตอนแรกมันบินอยู่บน ต้นไม้ต้นเนี้ยนะ ผมมาอยู่ข้างล่างโน่นเห็น มันบินลงมาอยู่ข้างๆไอ้ต้น กล้วยนี่ ผมก็วิ่งมาดักตรงนี้เลย โอ้ยหอบเลย ผมมา แอบย่องมา ถึงตรงนี้นะผมมองเนี่ยมันก็ มาถึงตรงนี้แล้วดูอันนี้หักเลย อันนี้ นี่ อันนี้ก็หักเลย นี่เรียบร้อย เรียบร้อยตรงนี้เลย เดือยนี่ยาวมากนะครับเดือย เดี๋ยวผมมาถึงนี่นะผมก็เอามีด วางไว้นี่ก่อน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการย่องเนี่ยครับมันจะ ถ้ามีกระเป๋าอะไรนะมันจะเกะกะนะ แล้วก็มันจะทำให้ ไม่คล่องตัวนะครับมันก็เลย เอาไว้นี่เลย นี่ กระเป๋ากับหมวกก็เอาทิ้งไว้นี่เลย จะได้สะดวกหน่อย ครับสำหรับคืนที่2นะครับเมื่อคืนก็เจอฝนหน่อยเนาะแต่ว่า ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่แต่ก็นานอยู่นะประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ก็ ลุกมานั่ง โอ้โห อยู่ในป่ากล้วยด้วยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวจะเดินทางจากตรงนี้แล้วขึ้นไปข้างบนแล้วก็ จะอ้อมไปอีก ที่หนึ่งนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ